ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาววิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในนามของข้าราชการและบุคลากร ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีความปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ อันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร เป็นอเนกอนันต์ น้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทร ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรและชาติบ้านเมือง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคภัย เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้นำมาซึ่งความชื่นชมโสมนัสในทุกหมู่เหล่าชาวประชา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประสบนิกร ตราบกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ขอเดชะ